สรุปเนี่ยในวงจรที่มีการต่อความต้านทานแบบอนุกรมและแบบขนานนะเราก็เติมช่องตรงนี้ได้ว่าอนุกรม กระแสไฟเท่าใช่ป่ะ I เท่านะครับ I เท่า ย้ายไป อนุกรม I เท่า ขนาน I รวม เท่ากับซิกมา I นะเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ I รวมเท่ากับซิกมา I เอ่อความต้านทานไฟฟ้าแบบอนุกรมก็คือ R รวม เท่ากับซิกมา R ถูกไหม R รวมเท่ากับซิกมา R ส่วนแบบขนานก็คือเศษหนึ่งส่วน R รวม เท่ากับเศษหนึ่งส่วน R บวกเศษหนึ่งส่วน R ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ เอ่อความต่างศักย์ไฟฟ้า V รวม เท่ากับซิกมา V เท่ากับซิกมา V ส่วนแบบขนานคือ V รวม เท่ากับ V เท่ากับ V โอเคไหมเพราะว่ามันคือจุดจุดเดียวกัน นะครับ เพราะนั้นหน้านี้ก็ควรจะต้อง capture เป็นอันหนึ่ง เดี๋ยวจะได้ ไปเติมในชีตตัวเองได้นะครับ ชี้เข้าไปชี้เข้าไปทางไหนตรงนี้ ชุด เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้คิดว่าจะคุยให้ถึงวงจรผสมนะครับแล้วเราค่อยเลิกกันเนาะอ่ะเราดูต่อนะ หมายเหตุเนี่ยเขาว่าจากการที่เคยคุยเคยกล่าวมาแล้วว่าเราสามารถใช้สัญลักษณ์ทางไฟฟ้า ของความต้านทานแทนเครื่องใช้ไฟฟ้าได้คือไอ้จึ๊กจึ๊ก R เนี่ยไอ้สัญลักษณ์เนี้ย สัญลักษณ์เนี้ยจึ๊ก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 เนี่ยแล้วก็ R มันคือเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ พอแท้จริงแล้วเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ เตารีดเตาไฟฟ้าตู้เย็นโทรทัศน์ทั้งหมดเป็นความต้านทาน คือเอาไฟฟ้าไหลผ่านความต้านทานมันเกิดความต้านทานแล้วก็เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้ากลายเป็นพลังงานอื่นนะครับ แล้วก็ต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นแหล่งพลังงานของการทำงานพวกนี้อ่า ในการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ย มักจะต่อกันแบบขนานเพราะว่ามันมีข้อดีมากกว่าอนุกรมอันนี้คือสรุปข้อดีที่เล่าให้ฟังตอนแรกเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเหมือนกันไหมนะฮะข้อที่หนึ่งคือ การต่อแบบขนานเนี่ยค่าความต้านทานรวมจะน้อยนะฮะค่าความต้านทานรวมจะน้อย กว่าการต่อแบบอนุกรมดังนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆจะได้รับปริมาณกระแสไฟฟ้าตามที่เขาต้องการของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้เต็มที่ นะครับ ถ้าเราคิดอันนี้แล้วเราไปสังเกตนะ ไปสังเกตนะครับ เอ่อเหมือนให้เป็นการบ้านแล้วกันเนาะอ่ะอ่ะเดี๋ยวครูเขียนไปการบ้าน การบ้านนะฮะ สังเกต เครื่อง ใช้ ไฟฟ้า ที่ต่อแบบอนุกรม อนุกรม เช่นหลอดไฟ สว่างน้อย นะครับอ่า ถ้าเราไปสังเกตนะ เอ่อไฟที่บ้านเราสว่างเท่าไหร่ คือที่บ้านเรามักจะเป็นวงจรขนานเนาะ กระแสจะไหลได้เต็มที่พอกระแสไหลได้เต็มที่ปุ๊บเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำงานได้เต็มที่นะฮะ เอ่อไฟที่โรงเรียนในแบบเดียวกันหลอดแบบเดียวกันหลอดยาวๆเหมือนกันหรือว่าเป็นหลอดผอมหลอดอะไรเหมือนเหมือนกัน ไฟที่โรงเรียนที่ต่ออนุกรมจะสว่างน้อยกว่าครับผม ลองไปสังเกตดูนะจะสว่างน้อยกว่านี่คือเหตุผลข้อที่หนึ่งนะ เหตุผลข้อที่สองคือการต่อแบบขนานเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดได้รับพลังงานศักย์เท่ากันทั้งหมดนะครับ ตามที่กำหนดไว้ที่เครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อต้องการใช้อุปกรณ์ชนิดใดก็สามารถเปิดสวิตช์ใช้เฉพาะอุปกรณ์นั้นๆได้ก็คือมีสวิตช์เฉพาะ แต่ละตัวนะ และเมื่ออุปกรณ์หนึ่งเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นก็ยังมีศักย์ไฟฟ้าหรือว่ามีกระแสไฟไหล ให้มันทำงานต่อไปได้นี่คือเหตุผลที่ครูบอกว่าถ้าหลอดขาดหนึ่งอันที่โรงเรียนมันจะ ขาดทั้งแผง มันจะไม่ติดทั้งแผงนะครับ โอเค นะนี่คือการต่อแบบขนานเนาะข้อดีของมัน ทีนี้ เราก็อยากได้ข้อดีทั้งแบบขนานแล้วก็แบบอนุกรมรวมกันเราก็เลยต้องต่อวงจรแบบผสมครับอ่ะเรามาดูหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวการคำนวณแบบผสมเนี่ยจะคุยเยอะเอาไปคุยต่อครั้งหน้าอันนี้เราดูทฤษฎีก่อน ว่าแบบผสมเป็นยังไงนะ อ่ะการต่อความต้านทานแบบผสมเนี่ยคือการนำเอาความต้านทานหลายๆตัวมาต่อกันซึ่งในวงจรนั้นน่ะมีทั้งอนุกรมและขนานอยู่ในวงจรเดียวกัน ผสมกันนั่นเอง นะฮะ การหาความต้านทานรวมเนี่ยจะต้องอาศัยจากการหาความต้านทานรวมของแบบอนุกรมและขนานเนี่ยแต่ละช่วงแยกกันนะแต่ละช่วงออกมานะครับ ต่อแบบอนุกรมให้คิดแบบอนุกรมช่วงใดที่ต่อแบบขนานให้คิดแบบขนาน แล้วจึงนำความต้านทานในตอนท้ายเนี่ย มา ตามลักษณะของวงจรเป็นแบบใดเราเรียกทั่วไปว่าการยุบวงจรนั่นเองตรงนี้คือสิ่งสำคัญการยุบวงจรเนี่ยนะฮะ แล้วถัดจากนี้ไป เดี๋ยวที่โรงเรียนเขาจะสอนเราเรื่องการยุบวงจรแบบ คือคือหลังจากที่เขาสอนตรงนี้แล้วนะเขาจะคุยกับเราเรื่องการยุบวงจรแบบเต็มที่เลยเพราะว่ามันคือหัวใจของ เรื่องเอ่อไฟฟ้ากระแสในระดับม.ต้นนะครับ จะคุยเรื่องการยุบวงจร ซึ่งเดี๋ยวพอคุยเรื่องการยุบวงจรเนี่ยให้นักเรียนคิดสิ่งหนึ่งที่ครูย้ำไว้ก็คือจุดใดที่มีค่าความต่างศักย์เท่ากัน นะฮะหรือว่ากระแสไฟฟ้าแยกไหล แบบขนานเนี่ย จริงๆแล้วมันคือจุดเดียวกันนะครับเอาตรงนี้ไปคิดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวเราเน้นย้ำอีกที เอ่อ การดูว่าตัวต้านทานต่อกันแบบใดนั้นเนี่ยให้ดูกระแสไฟฟ้าที่ไหล ถ้าไหลต่อกันไปก็แสดงว่าเป็นอนุกรม นี่เขากำลังสอนวิธีให้ดูนะคือดูกระแสที่ไหลนะครับ ถ้าตอนใดตอนหนึ่งกระแสแยกไหลใน keyword คือคำว่าแยกไหลนะครูควรต้องขีดให้ดูนะฮะแยกไหล นี่ keyword คือตรงนี้ กระแสแยกไหลแปลว่าการต่อวงจรตรงนั้นน่ะเป็นการต่อแบบขนานนั่นเองนะฮะแล้วเมื่อเอาขนานกับอนุกรมผสมกันเราก็เรียกว่าวงจรผสมนี่คือตัวอย่างของวงจรผสมครับผม ถ้าเราดูเราจะเห็นว่า ตัวแรกเนี่ย มันแยกไหลสองทางเห็นป่ะแปลว่าตรงนี้ขนาน แล้วสุดท้ายพอแยกไหลต้องบรรจบนะ แล้วเราสังเกตเห็น อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ไหม R ข้างบนอ่ะ R ข้างบน ตรงนี้มันต่ออนุกรม นะฮะมันต่ออนุกรม ดังนั้นเวลาที่เราคิดน่ะเราจะต้องเอา อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มารวมกันแบบอนุกรมก่อนการรวมอนุกรมคือการบวก จะได้ อาร์ สี่ แล้วค่อยเอา อาร์ สี่ กับ อาร์ สาม เนี่ยมารวมกันแบบขนานก็คือเศษหนึ่งส่วน อาร์ สี่ บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สาม เท่ากับเศษหนึ่งส่วน R รวมก็จะได้ อาร์ ห้า นะครับแล้ววงจรก็จะเป็นสภาพนี้ โอเคไหม แค่นี้เอง อ่าแต่เดี๋ยวการคำนวณเราเราว่ากันอีกที
โอเคค่ะ
อุ๊ย คุยกับนักเรียนไม่ได้คุยกับสิริใจเย็นๆ สิริบอกโอเคค่ะ อ่านะฮะนี่ก็คำอธิบายเมื่อกี้นะครับแล้วก็อันนี้ตัวอย่างวงจรเป็นสภาพนี้เวลาที่เราเจอโจทย์จริงๆเนี่ยเราจะเจอสภาพนี้เห็นป่ะมันมั่วกันไปหมดเลยมีขนานตรงนี้ แล้วขนานแผงสามตัวนี้ไปอนุกรมกับตัวนี้ อาร์ สี่ และ อาร์ สี่ ก็ไปอนุกรมกับ อาร์ ห้า นะฮะ เอาละแล้วมันก็จะจบภาคแรกของ ของการ ทำเรื่องเรียนรู้เรื่องเอ่อไฟฟ้ากระแสนะครับ ซึ่งตรงนี้มี โจทย์อยู่ สิบ หกข้อแต่จริงๆมันไม่ถึงหรอกเพราะว่าครูเอามาไม่ครบทุกข้อ เนาะก็ ฝากไปทำแล้วกันนะฮะฝากไปทำแล้วเดี๋ยววันพฤหัส เรามาเฉลยกันแต่ละข้อ อยากให้ไปทำมาก่อน เนาะเนาะอยากให้ไปทำมาก่อนแล้วก็ เดี๋ยววันพฤหัสมาเฉลยกัน เสร็จแล้วก็คุยรายละเอียดของการต่อวงจรแบบขนานกันต่อ เออไม่ใช่วงจรผสมกันต่อนะครับโอเคไหม
ครับ
อ่ะวันนี้มี คำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ เดี๋ยวจะได้กลับไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนละ
ครับ
ทำทำงานเรื่องอะไรอะครับเผื่อมีอะไรที่จะช่วยได้จะได้ ช่วยคิดช่วยทำ
ไม่